เฮ้ย นี่แน่
เฮ้ย
ไซตามะ
แกต่อยไซตามะตายเลยเหรอ
แค่นี้เอง
ไซตามะต่อยแกไม่เข้าเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยนี่แน่
บ้าไปแล้ว
โอ๊ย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 ยาย
นี่มันโหดยิ่งกว่าไซตามะ ไม่บ้า
แก
ไม่สอนแล้วไม่สอนแล้ว
แกใส่แกหน้าคล้ายๆฉัน
เซนครับ Official.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมไมกี้คนเดิมครับแล้ววันนี้เรามากับ จีนอสครับผม <laughs> วันนี้เราจะทำการช่วยน้องกันเว้ยทุกคนหลังจากที่ผมช่วยเป็นไซตามะไป part ที่แล้วบอกเลยว่ายอดวิวเยอะมากๆครับผมกระแสดีจัดๆนะวันนี้เลยผมก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วมีคนบอกว่าให้ผมเล่นอ่ะอยากให้ผมอ่ะเล่นเป็น จีนอสได้ครับผม part นี้ผมจัดให้เลยครับเดี๋ยวมันจะมาทำการเล่นเป็น จีนอสและช่วยน้องผมกันว่าน้องผมเขาจะขออะไร จีนอสตัวคนนี้หรือเปล่านะครับโอเคก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมเม้นเข้า FC ไมกี้นะครับไปรับชมตอนช่วยน้องกันเลย เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมขอหาตัวพี่แกก่อนนะครับก่อนเราจะไปช่วยหาตัวก่อนผมจำได้ว่า
ฮัลโหลไฮสวัสดีครับทุกคนนี่อยู่ผมนะครับผมโดมคุงเย้
นี่ไง โอ้โหวันนี้เหมือนอิกเขาจะเปลี่ยนไมค์ด้วยนะครับทุกคน
วันนี้เรามา เล่นเราจะมาย้อนยุคกันบ้างเราจะมาเล่น
เป็นไมค์เสียง
Minecraft เวอร์ชัน 1.7.10 นะฮ่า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 
เยเค ก็ตอนนี้เป็นอยู่ในเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับทุกคนมันก็ตามนี้หน่อย
นะฮะทุกคน โหแบบมันจะไม่ค่อยคุ้นอะแบบเล่นแบบมึนแน่เลยอะแบบโอ้เล่นแต่ 1.16 1.12 ตาย
ใช่มันไปคุ้นอยู่แล้วโอ๊ยทำไมมันมืดเลยอ่ะเดี๋ยว
มาเล่น 1.7.10 เนี่ย อุ้ยข้างหน้าก็เป็นป่าโอ้โหทุกคนผมหิวเร็วมาก
น้องเขาหิวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการ
เดินไปตูติตูติตูติไปเดินต่อแตะต่อแตะไป
ไปช่วยน้องเขาดีกว่า เคลียร์ปุ๊บ
นี่ฮะทุกคนเราจะต้องกูตัดไม้นะฮะ
ดูดิว่าน้องเขาจะเห็นผมเปล่า
ตัดไม้ตัดไม้นะฮะทุกคนตัดไม้นะงานจังโอ้ย
ลำบากไปเนี่ยเอานี่ไป
getting wood นะฮะ achievement ใหม่
ลำบากไป นี่
ไม่ใหม่หรอกโคตรเก่าเลย
เก่าดิถ้าผมให้ขวานไปแล้วน้องเขาไม่
ฮะ เอาเฮ้ยหวัดดี
นาย ยังใช้มืออยู่อีกเหรอใช้แม่นี่มันยุคไฮเทคแล้วนะเว้ย
โอ้เฮ้ยโอ้หวัดเอ้ยโอ้โหขอบคุณ
มันยุคไฮเทคแล้วนะเว้ย
โอ้ขวานไดมอนด์อู้ว้าวการประสิทธิภาพของการตัดไม้ของผมนี่เร็วขึ้นเลยครับท่านผู้ชม
ยุคนี้ยังใช้มืออีกเหรอ ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวฉันว่า
เฮ้ยหวัดดี
มันมืดไปอ่ะเนี่ย จีนอต
เขาน่าจะไม่อยู่นะไปก่อน
ไฮ
ตัดไม้ไปก่อนให้เฮ้ยอะไรอะจีนอส
ฉันชื่อจีนอต
ฮะนี่นายชื่อจีนอสเหรอ
ใช่แล้ว
ให้เอาให้เหรอ
yes
สวัสดีพูดฟังฉันรู้เรื่องไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยภาษาไทยนิดหน่อย
นิดหน่อยเอ้านิดหน่อย โอ้ยังจะแบบพูดออกมาเป็นนิดหน่อยได้ไม่น่าจะนิดแล้วนะ
<laughs> นายชื่ออะไร
แต่ตอนนี้
นายชื่ออะไร
ฮะยี่อะไรนายชื่ออะไรเราชื่ออีกเราชื่ออีกแต่ตอนนี้เราหิวมากเราขอไปหาอาหารกิน
หิว อ่ะได้มาดิอาหารฉันมีอยู่เอ้ย
อย่าเฮ้ยแอปเปิ้ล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 
นี่กิน
โอ้
เนื้อไปกินเนื้อไปเฮ้ยเดี๋ยว
เนื้อหมูจีนอสที่นายมีเนื้อหมูกินด้วยเหรอเนี่ยงำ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 เฮ้ย
ไม่สิ
นี่แน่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  นี่แน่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 เย้แล้วโอ้โหเฮ้ยชุดของนายนี่
ไหวป่ะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเหมือน monster จะเยอะ
แจ๋ว
เยี่ย
ยี่มาเดี๋ยวเราช่วยจีน่าเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยนี่แน่นี่แน่
ขอบคุณมากเลยโอ้ยใครมาช่วยใครกันได้วะเนี่ยแกมานี่ก่อนแกมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ยเอ้ยอะไรมันขึ้นเนี่ย
มันคือไซตามะแกอย่าไปยุ่งกับมันเลยไซตามะ
โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยฉันบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมันหยุด
ตายเลยอ่ะจีน่าจะตาย
แกเอานี่ไปเลย
ฉันต้องกลับไปเอาของก่อน
ไม่แกมานี่มานี่
โอ๊ยอะไรเนี่ย
มานี่มานี่มานี่กินนี้ไปก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มันจะอยู่ยากนะเว้ยถ้าแกไม่
โอ้จีน่ามีแอปเปิลทองเฮ้ย
ใช่ถ้าแกไม่กินอันนี้มันจะอยู่ยาก
แกมีพวกอาวุธให้ฉันไหม
เอาอาวุธเหรอ เอานี่ไป
โอ้จีน่านายมีแบบเสื้อเกราะไหม
เสื้อเกราะเหรอเสื้อเกราะอ่ะฉันมีนิดหน่อยนะแต่ว่า
นายอยู่นี่สิโอ้จีน่ามีของเยอะแยะเลยโหี
ฉันม จีนอตคลออยู่อะฝากจีนอตคอไว้กับแกได้ไหมจีนอตอาร์มด้วยเนี่ย
เท่เลยอ่ะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรจีนอสมีถุงมืออ่ะฉันรู้ว่ามันคือถุงมือแต่ฉันใช้ไม่เป็นอ่ะ
มันใช้ไม่ได้ไงก็แค่ฝากไว้ไงแค่ฝากไว้เฉยๆฝากไว้เฉยๆฝากไว้เฉยๆเอางี้นะถ้าแกอยากเก่งเหมือนฉันก็
ยังไงอ่ะ มันต่อยหมูได้เหรอ เฮ้ยดาบอะไรอ่ะ
ถ้าอยากเก่งแบบฉันก็เอางี้แล้วกัน
มาจีน่าเดี๋ยวเรา
แก
เฮ้ยข้างล่างเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
อยาก เก่งแบบ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ไอ้แกจะไปสู้ใครวะด้านเดียว
เอ้ย
ปูลี่ปูลี่หายละ
ใครมันฆ่าฉันเนี่ย
มานี่มานี่มานี่แกก่อนที่แกจะนี่หยุดก่อน
จีนอฉันตาย
หยุ ดก่อนหยุดหยุดหยุดเขียนว่าหยุด
เดี๋ยวฉันกลับไปเอาของแป๊บหนึ่งนะ
หยุด
ฮะหยุด
ใช่หยุดก่อนหยุ
หยุดทำไม
ดก่อน
หยุดก่อนหยุดแล้วฮะ
ระดับของนาย ยังไม่ไหวหรอก
หยุด
เข้าใจไหม
ระดับของนายยังไม่ไหวหรอกอ๋อแล้วของฉันเมื่อกี้ฉันจะไปเอาคืนน่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้นะ เอางี้เอางี้นายต้องผ่านเกณฑ์
นายจะไปฆ่ามันให้ฉันเหรอ
ผ่านชั้นก่อน ต้องผ่านชั้นก่อนเอางี้นายต้องผ่านชั้น
นายต้องผ่านอะไรอ่ะข้ามศพนายเหรอ
ลุก ไม่ใช่ลุกนั่ง
ได้เลยนี่แน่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 ต
ลุกนั่ง สัก50 ครั้งไม่มา20พอแล้วกัน20 ครั้ง ลุกนั่งสัก20 ครั้งอย่างนี้
ได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20
ครับ 20ก็ไหวดิไปวิ่งวนสัก3 รอบ
งงอะไรเฮ้ยอย่า
วิ่งวนสัก3 รอบทุกคนผมจะให้เขาวิ่งวนสัก3
ว้าว
รอบวิ่งวนสัก3 รอบ
นี่ไงยินทำอะไรเนี่ยจีน่าวิ่งสัก3 รอบตรงไหนอ่ะได้เลยอย่า
ก็ฉันกำลังพูดไง ไปวิ่งมาวิ่งมา3 รอบเลยเดี๋ยวฉันจะให้พลังครับได้ผมจะให้เสื้อเกราะจีนอนเข้าไปแล้วกันนะ
โอ้ย skeleton มันเล่น Valorant มาแน่นอน
แกไหวไหมเนี่ย
วิ่งไปเฮ้ย
แกจะไหวไหมเนี่ย
เวลาเฮ้ย อะไรเฮ้ย ใครอะ ใครอีกแล้วน่ะวิ่งรู้แหละวิ่งกลับอ้อย
จะไหวไหมครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ชุดไซตามะเป็นของตอบแทนเขาด้วย
skeleton มันเล่น Valorant มา
ไป1 รอบแล้ว
รอบแรกจีนอสแป๊บนึงฉันวิ่งกลับมา
<laughs> เร็วเร็วเร็วบอกเลยว่านั่นแค่นายผ่านตรงที่ได้นายจะได้ชุดเกาะไซตามะ
skeleton ตัวนี้มันเล่น Valorant มาโอ้โหจะตายแล้ว
ผมช่วยหน่อยโอ้ยนายจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยได้บอกนี่ไงตีให้ครับ หรือว่าจะปรับไปตอนเช้าดีครับทุกคน
เย้
ปุ๊บ
ฉันจะต้องวิ่งต่อให้ได้เลยเฮ้ยใครน่ะใส่เสื้อสีแดง
ได้อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันเมทัลแบทอย่าหยุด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 แกหยุดหยุดหยุดอย่าฉัน
แกใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าฉันเมื่อกี้น่ะ ไหนแน่ อี อะไรเหรอ
ช่วยนายนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยตัวที่มันโหดเกินไปมันกระบองทุบหัวนายตายเลย
ใจเย็นนะครับผมขอโทษอะไรกันโต
ไปไปไป ไปเฮ้ยอย่าเข้ามา
เขาทำอะไรอ่ะนี่แน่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 
แกเดี๋ยวแกก็ตาย ไปไปไป ฉันปกป้องนายอยู่นะเว้ยรู้ไหมเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงเหลืออีก2รอบอีก2รอบสุดท้าย
โอ้ย มีอะไรให้ฉันทำอีกไหมอะจีเนาะ
เหลืออีก2รอบสุดท้าย
เหลืออีก2รอบสุดท้ายโอ้ต้องวิ่งอีก เฮ้ยเยอะ
เอาว่าผมไปยืนรอตรงนู้นดีกว่านะ
ไปเนี่ยอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไหวไหมเอาพักกินน้ำก่อนเอาพักกินน้ำก่อน พักกินน้ำพักกินน้ำพักกินน้ำ
โอ้ยน้ำขอบคุณ น้ำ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 ไปเลยวิ่งไป
ไปต่อไปต่อไป
ยา
ทุกคนผมบอกเลยเขาวิ่ง3รอบเขาได้ชุดเกราะไซตามะไซตามะวิ่งไป100รอบกว่าจะได้วิ่ง100ครั้งต่อวันแต่คิดดูกว่าจะเก่ง
ยา เยอะ หมดแล้วนะไม่ไหวแล้วนะจะตายแล้ว
แต่เขาวิ่ง3รอบลุกนั่ง 20ครั้งกลายเป็นไซตามะเลย
โอ๊ย
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ ฉันหมดแล้ว
อันนี้คือน้ำพิเศษนะ
จีนอต เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
เอาละแค่นี้นายก็เก่งแล้วเอาใส่ชุดนี้ไปใส่ชุดนี้ไปใส่ชุดนี้ไป
ร่างกายอยากจะเดินต่อเฮ้ยอะไรเนี่ย ไซตามะ
เป็นไง
ไซตามะ มันคืออะไรอะ
ใส่ดู ลองใส่ดูสิ
ไซตามะ body ฉันใส่ใช่ไหมนี่แน่นี่แน่
ไม่คนหล่ออุ้ยนายหัวไม่โล้นนะเนี่ยตามใช่ไหม
โอ้ เฮ้ยโอ้โหอ้อฮะ
แค่นี้นายก็ไปต่อยไม่ได้แล้วแหละนะจีนอสบินได้ดีแล้วนะจีนอสมีพลังไง ตามใช่ป่ะตามใช่ป่ะตามใช่ป่ะนี่นายลองสู้กับนี่ดู
เยอะอย่างนี้ต้องกระโดดไปตามจีนอสไปแล้ว เย้ยฮึบ
นี่ไงคนที่ทำนายครั้งที่แล้วจำได้ไหม
เฮ้ยแกคือใครนะ
ก็ไอคนที่ตีนายครั้งที่แล้วไง เป็นไง หมัดเดียวจอดอะ
ฮะ เขาเหรออำนาจมากเลยจีนอส
ลองใช้ หมัดดูสิ
มีตัวอะไรให้ฉันสู้อีกไหมมีตัวอะไรให้ฉันสู้อีกไหม
สู้เหรอเอาคิงซีเอานี้ดีกว่าดีฟคิงนี่เลยตัวนี้เอาไป
เรามีพลังมากกว่านี้แล้วก็ จีนอสน่าจะไม่พนามือเราหรอก
ฮะเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะฉันไป
ตาย
ดามมือแกอย่างนั้นเหรอฉันเป็นคนสอนแกแล้วแกจะ
มันตีฉันไม่เข้าแต่ฉันตีมันทีเดียวตายแล้วมันก็หดตัวลงไปเหลือแค่ปลาเฮ้ย
นี่ไง
แกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกมา
เก่งจริงๆเลยสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ฉันเดี๋ยวนะ
เขียวเลยอะ
กลายเป็นลูกศิษย์แกกลายเป็นอาจารย์ตอนไหนวะเนี่ย เอาโปลี่ไปสักโปลี่คอมโบโปลี่
เฮ้ย ฉันจำหน้าพวกแกได้เฮ้ยอ่ะตายซะ
คอมโบโปลี่
ยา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 ฮึฮึฮึยาฮึจ้ะฮะฮะเฮ้ยโดนนี้ยาเล่นอยู่ดีตายหนึ่งตายสองตายสามยา
คือเขาเก่งเกินนะทุกคนมันเป็นชุดที่แบบ ผมรู้แล้วให้เขาสู้กับใครดิผมชอบตัวนี้ที่สุดในวันพันแมนนะครับเรื่องวันพันแมนละทุกคน
เฮ้ยตายตายหมดแล้วอุ้ยแต่เรื่องของทุกคนเยอะว่า
เร็วเหนือเสียงที่โดนต่อยไข่ไปหนึ่งทีมา
ฉันอยากได้ตัวที่มันโหดๆกว่านี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
เร็วเหนือเสียงอ่ะนะเอ้ยแกจะโดน
แกคือใคร
โอ้เร็วเหนือเสียงกูตายห่าภายใน3วิ
ฮ่าฮ่า มันกระจอกมากเลยจีนอส
อันเจอเหล่าจีน้องของฉันหน่อยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย สวัสดีครับ อ้อ
น้อย
เย้ยพวกแก
แกจะเก่งเกินหน้าเกินตาฉันไม่ได้นะ
แกทำฉัน ค้างนะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยอู้ย
แกจะเก่งเกินหน้าเกินตาฉันไปแล้วโอเคทุกคนนะผมจะเอาไซตามะเป็นตัวสุดท้ายออกมาสู้กับพี่แกนะ
ยาสนุกมากๆเลย
ครับทุกคนก็เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยดีกว่านะ มานี่มานี่มานี่แกคิดว่า แค่นี้จะผ่านง่ายๆเหรอ
อะโหล
ง่ายๆเหรอ
ใช่มันผ่าผมว่าผมผ่านแหละแบบชิลเกิน เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่
เฮ้ย
ไซตามะ
แกต่อยไซตามะตายเลยเหรอ
แค่นี้เอง
ไซตามะต่อยแกไม่เข้าเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยนี่แน่
บ้าไปแล้ว
โอ๊ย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 ยาย
นี่มันโหดยิ่งกว่าไซตามะ ไม่บ้า
แก
ไม่สอนแล้วไม่สอนแล้ว
แกใส่แกหน้าคล้ายๆฉันนะแต่แกแค่หัวโล้นเฉยๆอะ
เกินไปแล้ว ทุกคนครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กด love นะครับที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามน้องอิกด้วยนะครับทุกคนใครอยากให้ผมทำตัวไหนในวันพันแมนอีกก็
นายใส่ สูทเลียนแบบฉันแน่เลยฉันรู้นะ โอ้
บอกกันมาได้เยอะๆนะครับสวัส
เยี่ยมแมว
ดีครับไว้เจอกันไม่โขดยิ่งกว่าวันพันแมน
เอ้าแล้วคุณจีนอนหายไป